สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการเดินท่อร้อยสายไฟ พร้อมกับการใช้รางในการเดินเก็บสายสำหรับด้านบนของโครงหลังคาไม่ว่าจะเป็นอาเสจันทัน พวกนี้เราก็จะใช้ท่อในการเดิน ถ้าเป็นลงมาตามผนังเราก็จะใช้รางในการเดินเก็บสายอีกทีหนึ่งนะครับ เราไปดูจุดด้านบนของโครงหลังคาตัวนี้เราก็จะใช้ก้ามปูในการเดินจับท่อไปตามอาเส เมื่อเราทำการเดินท่อเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะทำการติดตู้คอน sumer ตู้คอน sumer ที่เราจะทำการติดตัวนี้ลูกก็อย่าเพิ่งใส่ติดตั้งให้ได้ระดับใช้ระดับน้ำวัดความเที่ยงตรงนะครับ ก็จะตามด้วยงานร้อยสาย ร้อยสายตัวนี้เราก็จะเริ่มจาก main ภายในกับ main ภายนอก ร้อยลงไปที่ตู้คอน sumer ที่เราทำการติดตั้งเอาไว้ หลังจากนั้นก็ทำการประกอบลูกสะกิดเข้าไป แล้วก็ทำการ wiring สายเลยนะครับ สายสีเขียวแถบเหลืองตัวนี้กาวฟ้าก็ neutral น้ำตาลก็เป็นลาย เราก็ทำการปิดฝา เราก็จะไปดูอีกหนึ่งจุดจุดที่เราจะทำการแยกออกจากบล็อก ไปจ่ายให้ main แสงสว่างกับ main ปลั๊กเราก็ใช้ก้ามปูจับไปที่จันทัน หลังจากนั้นก็ใช้ท่อร้อยสายเดินลงไปที่บล็อกที่เราทำการติดเอาไว้ที่ผนัง สำหรับบล็อกที่จะแยกสายลงมาจ่ายให้กับสวิตช์ตัวนี้เราก็ติดรางเก็บสาย เมื่อเดินสายเสร็จก็ทำการปิดฝาที่รางให้เรียบร้อยสำหรับบล็อกตัวนี้ก็เก็บปิดฝาให้เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการติดตั้งบล็อกลอยขนาดสองคูณสี่ก่อนอื่น เราก็จะต้องทำการบากบล็อกให้พอดีกับราง เมื่อบากเสร็จก็นำบล็อกขึ้นไปทำการ mark โดยใช้ระดับน้ำวัดระดับความเที่ยงตรง หลังจากนั้นก็ mark ทั้งสี่รู ก็ใช้สว่านเจาะดอกสว่านก็เป็นดอกห้ามิลเจาะทั้งสี่รู เมื่อเจาะเสร็จเราก็ทำการฝังปุ๊กปุ๊กที่ใช้ก็เป็นปุ๊ก พี วี ซี เบอร์ห้าฝังทั้งสี่ตัวหลังจากนั้นนำบล็อกขึ้นเป็นทำการติด แล้วก็ใช้สกรูเกลียวขนาดหนึ่งนิ้วในการขันยึด ตัวที่สองก็ mark เหมือนกัน mark เสร็จก็เจาะทั้งสี่รูเพื่อความแข็งแรง ฝังปุ๊ก พี วี ซี เบอร์ห้าแล้วก็ติดตั้งบล็อกก็ใช้สกรูเกลียวขนาดหนึ่งนิ้วในการขันยึดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งบล็อกลอยเสร็จตามด้วยสวิตช์สวิตช์เราไปเริ่มจากสาย main line ก็ สองจุดห้า จ่ายยังดวงโคมก็ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์รุ่นเก่านะครับ เพราะว่าใช้สกรูในการขันยึดสาย ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นลักษณะของช็อกเก็ตเสียบเข้าไป ตามด้วยปลั๊กปลั๊กลาย สองจุดห้า น้ำตาล neutral ก็ สองจุดห้า สีฟ้าสำหรับเขียวเหลืองกาวตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ เมื่อ ใส่สายเสร็จก็เก็บสายเข้าไปในบล็อกหลังจากนั้นเราก็จะทำการขันสกรูยึดฝาเข้ากับบล็อกให้แน่นทั้งสองชุด เมื่อทำการยึดฝาเสร็จตามด้วยฝาครอบตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสามช่องนะครับ ทั้งสองฝา เราทำการติดตั้งสวิตช์ไฟปลั๊กไฟเสร็จทีนี้เราไปดูด้านดวงโคม ดวงโคมตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะรางนีออน สิบแปด วัตต์หลอด แอล อี ดี ติดขาสปริงยึดขารางตัวนี้เข้าไปสองตัวนำรางขึ้นไปทำการติดตั้ง แล้วก็ทำการต่อสายตามด้วยหลอด แอล อี ดี สิบแปด วัตต์ ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้รางเก็บสายลงมาแล้วก็ทำการติดปลั๊กกาวคู่ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ด้านบนเราใช้ท่อเดินร้อยสายไปตามโครงหลังคา ด้านล่างลงมาเราก็ใช้รางเดินเก็บสาย ติดตั้งปลั๊กไฟสวิตช์ไฟ คือรางก็จะมีขนาดเล็กแนบเข้ากับผนังก็จะมีความสวยงามมากนะครับ